โดนกดโดนกดโดนกด
คิมหัวกูคิม
ตาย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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เพื่ออะไร
ต้องต้องมายิงปัดยิงตัดให้บังนะพี่เช่ต้องมายิงตัดให้บังหน่อย
ไม่ไม่มันมันไล่ยิงกูมันไล่ยิงกูกูหนีก่อนกูฉีกก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวกูยื้อข้างข้างนอกให้ไม่เป็นไรบังบังบังมึงเอาตัวรอดไปนะบัง มึงมึงปั๊มยารัวๆไว้เดี๋ยวกูดึงฝั่งนี้ให้มันจะเอากูมันจะเอากูเดี๋ยวกูกลับเข้าไปเรเบล
ไม่มันไล่กูเลยเนี่ยมันไล่กูเลยเนี่ยมันจะเอากูเลยเนี่ย ไม่น่าเอารอดว่ะ
ไม่ไม่พี่เชษหนีตายเลย
ต้นอะไรเนี่ย
มันจะเข้านะ
ตำรวจน้อยนะ
มึงมึงไม่ต้องออกมาเอากูนะปล่อยปล่อยกูเลยถ้ากูโดนอ่ะ
เดี๋ยวกูจะเข้าแวะไหนนะแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่พี่เชษอย่าแวะเข้ามานะพี่ต้องไปหนีนะหนีสุดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ยางกูแตกเยอะ
นั่นแหละ อ๋อ จับข้างนอกมันจับเรื่องอะไรอ่ะ
จะเข้านะตำรวจจะเข้านะ
เก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อย
พี่ต้องยื้ออยู่ในเลเวลไร้กฎหมายอ่ะ
กูบอกแล้ว กูกูกำลังเข้าไปเลยเฮ้ยกูโดนอยู่หน้าเนี่ยกูโดนอยู่หน้าเนี่ย กูโดนอยู่หน้ากูโดนอยู่หน้า
ไม่ไม่ไม่พี่เชษไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเสีย
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกเดี๋ยวเสีย
เดี๋ยวตีหิ้วเข้ามา
กูตายกูตายกูตาย
ปาแฟดปาแฟดช่วยไหมปาแฟดช่วยไหม
เฮ้ยมันเล่นมันมันเล่นถือศพเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
สนใจแค่ตรงนี้โฟกัสตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเล่นเล่นออกมาเล่นดิออกมาเล่นดิเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาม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 าเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย มึงดูตำรวจนะมันเล่นถือศพขับรถอ่ะมันไม่ได้ว่ะ
โอ้ยิงบนรถดิ
เนี่ยมัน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 เล่นอุ้มศพคารถเนี่ย มึงอุ้มเอ้ยได้แล้วอุ้มเข้าไปอย่าฝืนนะได้แล้วอุ้มเข้าไปอย่าฝืนได้แล้วอุ้มเข้าไปมันมีเฮ้ยเฮ้ยตัวมี่ขึ้นไปไล่ตัวปืนข้างบนหลังคาดิตัวมี่ขึ้นไปไล่ตัวปืนข้างบนหลังคาหน่อยตัวมี่ขึ้นไปไล่ตัวปืนข้างบนหลังคาหน่อย มึงฟังกูนะตีหิ้วกำลังจะเข้ามาไฮชอตีหิ้วกำลังจะเข้ามาไฮชอ ตีหิ้วจอดติดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกลับกลับเข้ามาได้แล้วกลับนะได้แล้วกลับอย่าฝืน
กลับกลับกลับ กลับกลับ
ได้ได้แล้วพอเลยได้แล้วพอเลยแล้วเอาเพื่อนกลับมาได้แล้วพอเลยแล้วเอาเพื่อนกลับมาอย่าฝืน
เข้าไปเลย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 
อย่าฝืนอย่าฝืนได้แล้วกลับได้แล้วกลับค่อยๆค่อยๆแล้วออกไปใหม่เอาเพื่อนกลับมา
กลับเข้ามากลับเข้ามาอุ้มเขากลับเข้ามา
กลับมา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 ได้เอ้ยดูเพื่อนด้วยกลับมาได้แล้วกลับมา
โดนกดโดนกดโดนกด
คิมหัวกูคิม
ตาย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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เฮ้ยรถทับรถทับลุกไม่ได้รถทับลุกไม่ได้ ได้แล้วกลับได้แล้วกลับอย่าฝืนอย่าฝืนได้แล้วกลับได้แล้วกลับ
เข้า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 
ได้แล้วกลับอย่าฝืนปั๊มยาไว้ปั๊มยาไว้ปั๊มยาไว้
เอาตัวหลุดเอาตัวหลุดเอาตัวหลุด
ล้มอยู่อีกคนนึงเข้ามาไม่ต้องหยุดใจเข้ามาเพื่อนเข้ามาเอง
จ้าจ้ามากับจ้า
เฮ้ยไอ้รถข้างนอกมึงดูเพื่อนนะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลี้ยงไหนเข้ามาเลี้ยงไหน
มึงมึงได้ตำรวจมาเยอะไหม
ได้ได้ได้มาสองได้ได้ไม่เยอะอยู่
ออกมาอีกออกมาอีกออกมาอีกรอบนึงออกมาอีกรอบนึงออกมาอีกรอบนึงเอาดิเอาดิเอาดิดิเอาให้หมดเลย ปิดเยอะๆปิดเยอะให้ชอไม่ต้องนะให้ชอไม่ต้อง
ไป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 
ชอไม่ต้อง
คนคนเขายิงบนรถเขายิงบนรถทำอะไรไม่ได้เว้ย
สวยสวย
อุ้มแล้วเล่นยิงบนรถอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังเล่นไปก่อน
โดนยิงเฉยๆโดนยิงเฉยๆโดนยิง
เฮ้ยมันชอบไปโฉบเพื่อนคนนึงไอ้ซอ
เฮ้ยตำรวจมันเข้าไปเฮ้ยเข้าไปข้างในไอ้นุ่ม
สติ๊กเกอร์เข้าหน้าหน่อย
ล้มกูล้มกูล้ม
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มมาตีเอานี้ยืนยืนดิมาตียืน
โอ้มันเล่นอย่างนี้แม่งไม่ไม่ได้เลยอะ ดูดิ
ออกมาข้างนอกหน่อยออกมาข้างนอกหน่อยข้างในเยอะแล้ว
เอ้ยมันมันเอาไปโกดังมันเอาไปโกดังไข่ปิ้งมันเอาเพื่อนเราไปโกดังมันเอาเพื่อนเราไปโกดัง
พี่พี่
พี่ผมไปเอาศพเพื่อนเอง
ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
คนหนึ่งก็ได้สองคนก็ได้ สี่ที่กำลังเข้ามา
ตาโดนตาโดน
เฮ้ยอย่าเสียนะตรงนี้อย่าเสียตรงนี้อย่าเสีย
โอ้โทษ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 
เฮ้ยครับทำไมอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อะไรตำรวจ
โทษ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 ครับโทษครับ
กลับมากลับมากลับมามาได้กลับมากลับมาให้ได้
เข้ามาข้างในได้
ตำรวจตำรวจขวาอาวุธไม่ได้เมื่อกี้ล็อกมือผมอ่ะ
มึง มึง
ขวาอาวุธไม่ได้ตอนล็อกมือ
โฉบโฉบเพื่อนได้ป่ะโฉบเพื่อนได้ป่ะตรงโกดังอ่ะโฉบเพื่อนได้ป่ะตรงโกดังอ่ะ
เพื่อนกลับเข้ามา
เฮ้ยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
กลับมากลับมา
เพื่อนกลับเข้ามาเพื่อนกลับเข้ามา
แป๊บนึงครับแป๊บนึง ขอไม่ได้ครับขอไม่ได้เลย
มึงมึงมึงฟังกูนะตำรวจจะหมดแล้วตำรวจจะหมดแล้วไอเดลเฝ้าข้างในไว้ดูแลข้างในคนอื่นออกไปโฉบเพื่อนได้โฉบออกไปโฉบเพื่อนได้โฉบตรงโกดังตรงโกดังตรงโกดัง
ยิงกดหน่อยยิงกดหน่อยกูซ้ำแม่งยิงกดหน่อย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 ซ้ายมือ คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ยิงกดให้หน่อยคอนเทนเนอร์ยิงกดให้หน่อย
เฮ้ยอย่าอย่าเล่นเยอะโฟกัสชุบเพื่อน เฮ้ยเพื่อนหลังโกดังเต็มเลยโฟกัสชุบเพื่อนหน่อย เพื่อนหลังโกดังเต็มเลยโฟกัสชุบเพื่อนหน่อย
ข้างนอกว่าไงบ้าง
เออสวย
สวยแททู
เอียขึ้นนะชุบเมื่อกี้ชุบขึ้น เออ
รัวถือศพเล่นงี้บนรถได้หรอ
เขาโถมเอาคนหลังโกดังนะ
มีตำรวจโถมไปชุบเพื่อนข้างในไหม
ข้างนอกเขายิงตีเลยว่ะไม่ไม่ไม่ควรออกมาว่ะ ข้างนอกเขาอยู่บนรถยิงฟรีเลย
อุ้ยชุบไม่ติดกันเหรอวะ
เฮ้ยตำรวจมั่วตองมาดิตำรวจมึงดันมาดิเฮ้ยมึงดันมาดิกูขึ้นแล้วเนี่ยดันมาดันมาชุบเพื่อน ตำรวจมั่วตองแล้วดันมา
เฮ้ยมันจะโฉบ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 ไอ้ตีหิ้ว
ทำอะไรดันมาชุบชุบชุบก่อน รอซ้ำเลยตายแล้วชุบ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 
เฮ้ยตีหิ้วจะโฉบเพื่อน ตีหิ้วจะโฉบเพื่อนไอ้เชษ
ไปไหน
ไอ้เชษตีหิ้วจะโฉบเพื่อน ไอ้เชษไอ้เชษมึงไม่เห็นเหรอ ไอ้เหี้ยไม่มีใครชุบกูวะ
เขาประกาศแล้ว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 
นายกครับศพติดครับพี่อยู่นี่พี่ติดครับ
สวยสวยสวย
แล้วก็นู่นด้วยครับตรงนี้นอน
เช็คเช็คเช็คหน่อย
เอ้ยเขาวอกันด้วยนะเขาวอกันด้วยเขาวอกันด้วยเขาวอ
ชุบแล้วใช่ปะ
เขาวอนะเขาวอนะ
เฮ้ยมึงดูดิตำรวจเหลือน้อยจริงเหรอ
เขาวอนะเขาวอ
ไม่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 ไอ้คำว่าน้อยของเขาคือเขาไม่ไหว
โอ้
ใส่